สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์หรือ UAE เจ้าภาพฟุตบอลโลก 2022 รอบคัดเลือกรอบ 2 โซนเอเชียกลุ่ม G ลงสนามอุ่นเครื่องเมื่อวันที่ 24 พฤษภาคมที่ผ่านมาไล่ต้อนจอร์แดนไปแบบขาดลอย 5-1 โดยเกมอุ่นเครื่องเมื่อวันจันทร์ 24 พฤษภาคมที่ผ่านมาเป็นเกมที่อัลราชิดสเตเดียมลูกทีมของเบิร์ตฟานมาลงเคาะสนิมพบกับทีมชาติจอร์แดน ปรากฏว่าเกมนี้สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ไล่ต้อนเอาชนะไปแบบขาดลอย 5-1 ได้ประตูจากอาลีมับคูดที่ซัดแฮตทริกเหมาคนเดียว 3 ประตูและอีก 2 ประตูได้จากคาลิลอิบราฮิมกับคาโยคานิโตทั้งนี้สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์หรือ UAE จะลงเล่นในบ้านของตัวเองในฟุตบอลโลก 2022 รอบคัดเลือกรอบ 2 โซนเอเชียกลุ่ม G พบมาเลเซียวันที่ 3 มิถุนายน พบไทยวันที่ 7 มิถุนายน และพบอินโดนีเซียวันที่ 11 มิถุนายน 2564